สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์คลิปนี้จะพามาดูความน่ารักของเจเจนะครับ ไม่แปลกใจเลยที่เป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆร่วมทีม ล่าสุดนะครับ ในเพจของลีกอเมริกาก็ได้เผยคลิปเสียงของเจเจที่ได้พูดไว้ในสนามการแข่งแมตช์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งได้มีการติดไมค์ไว้ แต่อีกทีมจะไม่ได้ยินนะครับ เพื่อเป็นอรรถรสนะครับ เจเจ skill ภาษาอังกฤษดีอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าไปกอดและพูดคุยกับมือเซตสำรองนะครับว่า เราช่วยกันนะ โอเคไหม คุณเห็นอะไรบอกฉันด้วยนะ ตัวเซตสำรองก็บอกว่าได้ถ้าฉันเห็นบล็อกนะครับเคลื่อนที่ยังไงฉันจะบอกคุณนะ โมเมนต์ที่น่ารักมากๆครับ อบอุ่นและน่ารักมากๆ เจเจทำให้เขารู้ว่าเขามีความสำคัญนะ ถึงจะเป็นตัวสำรองก็ตาม สิ่งนี้แหละครับ ความน่ารัก ความ friendly ความเป็นกันเองทำให้เพื่อนๆร่วมทีมต่างหลงรักครับ